ให้การดูแลนักกีฬาที่เข้ามาพักที่นี่ค่ะ อย่างที่สะอาดและก็ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับค่ะค่ะ ก็ในส่วนนี้นะคะ ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยและสำนักงานเขตก็จะมีการมาตรวจโรงแรมที่พักของนักกีฬานะคะ ในเรื่องของสุขาภิบาลของสิ่งแวดล้อม และสุขาภิบาลอาหารค่ะ ซึ่งก็จะให้ความสำคัญในการดูแลห้องพักนะคะ สิ่งแวดล้อมทั่วไป การจัดการขยะ รวมถึงห้องน้ำสาธารณะด้วยค่ะ ให้การดูแลนักกีฬาที่เข้ามาพักที่นี่ค่ะ ก็จะต้องดูให้ถูกสุขลักษณะทุกๆด้าน เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะคะว่าคนที่มาเข้าพักเนี่ยจะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อม หรือในหลักการทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่สะอาดและก็ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ เป็นตัวแทนจากโรงแรมบางกอกอินเตอร์เพรสนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ทุกโรงแรมที่ได้เข้าร่วมซีเกมในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องผ่านของกทมเข้าตรวจสอบนะคะ ทุกรายละเอียดตามกฎที่กำหนดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดน้ำเสียนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเขตปลอดบุหรี่นะคะ ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบที่ทางกทมกำหนดนะคะ
โรงแรมได้เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับนักกีฬาที่เข้าสู่ซีเกมในครั้งนี้นะคะ โรงแรมมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ